ทำไมกินน้อยจังเลยอ่ะ
ฮะ
ทำไมกินน้อยจังเลยลูก
อ้าวก็หนูส่งให้แม่
โอ้ยจงทำไมก็อยู่ในถ้วยนี้หนูกินให้หมดนั่นเลย
ฮะ
กินให้หมดนั่นเลยจานชามนั่นน่ะกินให้หมดเลยนะ กินให้หมดผักเผือกเนี่ยหนูนะไม่ต้องมาอ้างเลยผักกินให้หมดแม่ให้หนูกินผักด้วย
ก็หนูกินผักอยู่
กินให้หมดเลยผัก
ก็หนูกินผักอยู่
มันมีประโยชน์มันบำรุงสายตา
โอ้ ก็หนูกินผักอยู่
โอเคโอเคอย่าอย่าปากอย่าปากถ่ายวิดีโออยู่อย่าเฮ็ดแง่เด้อบ่เอาบ่เอาใหญ่แล้ว มาพี่น้องมากินข้าวด้วยกันเด้อ อืม มันมันเคี้ยวง่ายเหรอหมี่เหลืองอ่ะ
เคี้ยวไม่มันไม่เคี้ยวง่ายแล้ว ก็เคี้ยวยาก
เอ้า
มันอร่อย
มันอร่อยแต่ทำไมซื้ออ่ะเอ้า อร่อยไหมอร่อยตลกสรุป โอ้ไปผ่อนเสียงโทรทัศน์ให้หน่อยเสียงมันจะเข้ากล้องเร็วๆเร็วๆเร็วๆด่วนเลย
อร่อย
เพราะว่าถ่ายวิดีโอลืมไปลืมผ่อนเสียง เดี๋ยวเวลาหนังเรื่องก็เข้าไปดู อืม
ได้ยินไหมไม่ได้ผ่อน
อร่อยอืม
อันนี้ไม่ได้ผ่อนเสียงอันนี้ปิดประตูเฉยๆ
อืม บอกอันนึงไปทำอีกแบบหนึ่ง อืม ถือกล้องใส่โทรศัพท์แผ่ ก๋วยเตี๋ยวไว้ให้หน่อยแป๊บนึงจะเดินไปเอามะนาวก่อน ส่องใส่ก๋วยเตี๋ยวเด้อ เดินไปเอามะนาวก่อนแป๊บนึง คือ เอาส่องไว้แบบนี้แหละ ไม่อยากกินอ่าน้ำส้ม กินแล้วท้องเสียกินมะนาวดีกว่า อ้าวคุณหอมไม่เอามะนาวไว้นี่หลายลูกคุณแม่ลืมไว้ไว้ไหนวันนั้นน่ะ
อืม
มะนาวอ่ะตั้งสามสี่ลูกอ่ะ
หนูจะไปรู้เหรอ
เอาเหรอ ในห้องมีไหม
ไม่รู้
ไม่วางบนหูค่ะ
กินอยู่
โอเคโอเคพูดเพราะๆหน่อยลูก ถ่ายวิดีโออยู่แล้วเนี่ย ไหนมะนาวสามสี่ลูกไหม โอ้ยในกระจาดนี่หรือเปล่า ใช่จริงๆด้วยลืมเอาใส่ตู้เย็นไว้ ถือไว้ก่อนแป๊บนึงนะคะคนสวย ว่าหมวนๆงามๆนะคะคนผู้งามๆเนี่ย เดี๋ยวเด้อส่องก๋วยเตี๋ยวไว้ให้หน่อย <laughs> มือนึงกินก๋วยเตี๋ยวมือนึงถือโทรศัพท์ <laughs> ตั้งขึ้นยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเออ ยกลงยกลง ยกก็ยกคักยกขึ้นก็ยกคักยกลงก็ยกคักเนาะ เออ ไม่ได้เอามีดมาไว้ในบ้านสักหลังหนึ่งเนาะเอาไปไว้โน่นหมดเลยไว้หลังบ้านหมดเลย ยังดอกตางบนะเมื่อคืนนี้เอาไฟแช็กตะงบมานึ่งข้าว แต่หาไม่เจอ โอ้ยกขึ้นขึ้นยกขึ้น นี่ใส่มะนาวเด้อพี่น้องเนี่ย เราเป็นคนชอบมะนาวมากเลย เดี๋ยวปอกใส่ไอ้นั่นก็แซ่บเด้อปอกใส่น้ำมันอะน้ำมะนาวน่ะเวลาเรากินนะพี่น้องมันจะแซ่บ โอ้พัดลมดังแรงมากเลยเข้ากล้องหมดแล้วมั้ง ดังวือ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 อยู่แล้วมั้งมึงมึงสิเอาลบกล่อง โอ้เอาลบอันพัดลม เอาอีกบ่เอาเส้นนี้บ่ละ
อืมไม่
อิ่มไหมยังเอาต้องกินผักด้วยนะลูก
เฮ้ย
อืม
หนูกินอยู่
อืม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 
กินทุกวัน
อืม
หนูแต่ว่าหนูกินแต่อันนี้ อันนี้
หมดทุกอย่างก็แหละถั่วงอกก็อร่อยผักบุ้งก็อร่อย อืม ถั่วงอกอร่อยผักบุ้งก็อร่อย อันตอนเย็นเขากินปลากระป๋องโอ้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 มีมีมีเอ่อ มีถั่วอยู่เดี๋ยวผัดถั่วให้กิน ตอนบ่ายนี่แหละจะผัดถั่ว ใส่ไก่ ไม่มีหมูหรอกมีไก่ อืม อืม ก๋วยเตี๋ยวหมู หมูอาหารแบบนี้สองก้อน ใครเอ้อึ่งขายให้เหรอลูก อืมก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านเรานี่แหละพี่น้องมี
พี่อึ่งขายทุกวันได้ล่ะ
อ๋อไม่ออเหรอ
ฮะ ยายอึ่งขายทุกวันได้ล่ะ
โอเคโอเค มะนาวไม่ค่อยมีน้ำเลย โอ้แสดงว่าลูกชิ้นสี่ลูกนะให้ไม่ให้หนูสองลูก เฮ้ยของเมื่อคืนอย่าไปกินนะ ท้องเสียสิอย่ากินดิ
อ้าวก็หนูแช่ตู้เย็นไว้อ่ะ
อ๋อเหรอเออกินได้ทั้งนั้นอ่ะ นมตอนมันมัน มันคนแช่ตู้เย็นแหละ
ไปดูหนังแล้ว
โอเค ปิดปิดประตูแล้ว อืม ก๋วยเตี๋ยวหมี่เหลือง มาถึงด้วยกันเด้อพี่น้องแล้ว อืมจับจับ โอ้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 ข้าวหอมหนูของหนูปิวแล้วเนี่ย ป่ากับหนังเรียนเข้าไปในบ้านแล้ว แล้วมันหิวยังพอกับสิไปซื้อเลยพี่น้อง น้ำอยู่ไกลบ้านสองสามหลังนี่ ที่เราจะตัดไปใกล้ๆ อืม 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 เล่นหรือยัง
ขอดูการ์ตูนในเครื่องใหม่
อืม ไปไปดู เอ้าหนังไม่เล่นเหรอ หนังยังไม่เล่นเหรอ โฆษณาอยู่เหรอ เอาเหรอ ดูหนังก่อนดูหนังก่อนอย่าเพิ่งดูโทรศัพท์ อืม ยังยังถ่ายวิดีโออยู่เลยเอาแปดนาทีก่อน เจ็ดนาทีละ นาทีที่แปดก็จะจบเนี่ยอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้ว มีทั้งหมูมีทั้งเนื้อมีทั้ง ลูกชิ้นมีทั้งอ่ะ หมี่เหลืองผักบุ้ง หยงหัก เนี่ยก็จะกินมาเบิร์แล้วพี่น้องเอ้ย สี่สิบบาทมีสองคนก็แทบจะไม่หมดละ ได้เยอะนะมีสองสองก้อนอ่ะมาให้ ปกติมันจะห้าสิบนะเขาเอาแค่สี่สิบบาท ลูกค้าในร้าน ร้านก็ยากเก็บน้ำก่อน แม่ของมู เป็นคนขายแม่ของมู เพื่อนสาวแม่ของเพื่อนสาว เพื่อนสาวเป็นไดแฟนฝรั่ง ยังหวังเซลล์อยู่ ขอบคุณที่รับชมนะคะมากินด้วยกันก็จะหมดแล้วพี่น้องโอ้ยแซ่บหลาย กินก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เหลืองจ้า